สวัสดีครับพี่มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ ดูพระเป็นภายในสามนาที by พงษ์พุทธคุณนะครับ วันนี้เรามาเสนอครับ หลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นใต้ร่มเย็นนะครับ บล็อกหน้าเลื่อนหลังเลื่อนนะครับ ปีสองห้าสองหกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพระเป็นแบบนี้นะครับ พี่ นี่นะครับ พระเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผมขยายนะพี่นะขยาย รอยตัดฉีกขาดทั่วไปนะครับ พี่ นี่นะผมมีสามเหรียญโชว์เลยครับ พี่นี่ รอยตัดฉีกขาดทั่วไปนะครับ จะแท้จะสึกก็ต้องเหมือนกันนะครับ พี่นี่นะครับ นี่นะครับ พี่นี่นะครับ นี่นะครับ รอยตัดฉีกขาดทั่วไปนะครับ เมื่อเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะพี่นะเรามาดูตำหนิพระกันนะครับ นี่นะครับ หน้าเลื่อนหลังเลื่อนนะครับ จุดแรกนะครับ ด้านหน้านะครับ พี่นี่นะครับ รอยเส้นครับ คมๆเห็นไหมพี่ คมๆนะครับ นี่นะครับ รอยปะครับเห็นไหมพี่รอยปะครับ เส้นปะครับ นี่นะครับ ดูเหรียญนะพี่ดูดูอีกเหรียญนะครับ <coughs> ว่ามีเหมือนกันไหมนะครับ นี่ครับพี่เห็นไหมครับ นี่ครับพี่ เห็นไหมครับ รอยปะเส้นปะนะครับ พี่เห็นไหมครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะพี่นะ เรามาดูจุดจ่ายเงินกันนะครับ พี่นะ รุ่นนี้นะครับ ถ้าพลิกด้านหลังมาปุ๊บ แล้วบ่าเหรียญสองฝั่งไม่เท่ากันนะครับ พี่ แล้วตัดเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ พี่จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ส่วนเส้นรางคู่ตรงนี้ บางเหรียญก็ไม่มีนะครับ พี่บางเหรียญก็ไม่ติดนะครับ ไม่ต้องเราไม่ต้องระวังนะครับ ให้ดูแบบนี้เป็นหลักนะครับ พี่นี่นะครับ นี่นะครับ อ่ะดูเหรียญมีไหมครับ พี่ดูนะครับ อ่ะนี่นะครับ เห็นไหมครับพี่เห็นไหม เห็นไหมพี่เห็นไหมครับ อ่ะเหรียญครับพี่ นี่ครับ เป็นเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ พี่เป็นเหมือนทุกเหรียญนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าใครมีนะครับ <coughs> อยากแบ่งปันนะครับ อยากขายนะครับ ติดต่อผมได้นะครับ พงษ์พุทธคุณนะครับ ยินดีรับเช่านะครับ ให้ราคาตามความเป็นจริงณราคาปัจจุบันนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นใต้ร่มเย็นครับบล็อกหน้าเลื่อนหลังเลื่อนครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับ ไว้ อี พี หน้าจะมาบอกวิธีดูพระ บล็อกอื่นอีกนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ